สวัสดีครับทุกท่านครับ อยู่กับทอมแคทเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคท Fishing Channel นะครับ วันนี้ไม่ได้ออกหมายตกปลานะครับ แต่ว่าเรามา พักผ่อนกันนะครับ พา ยายมาทานข้าวกันนะครับ ตอนนี้ทอมกับคุณนิดและก็คุณยายนะครับ เราอยู่ที่มะเฟืองคาเฟ่นะครับ แลนด์มาร์คของชาวสระบุรีนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองสระบุรีนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากบ้านทอมด้วยเช่นกันนะครับ อยู่ระหว่างออกจากตัวเมืองสระบุรีมา ก็ไม่ไกลครับ ไม่ลึกครับ ปักหมุดมาได้เลยนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีนะครับ มีหลายโซนให้เราเลือกนั่งเลยนะครับ อาหารก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ราคาที่อยู่กลางๆนะครับ ไม่แพงและก็ไม่ถูกนะครับกำลังพอดีนะครับ ส่วนเครื่องดื่มก็เมนูเยอะพอสมควรนะครับ พนักงานที่นี่ให้การต้อนรับดีนะครับ บริการดีครับ พนักงานน่ารักครับ ทีมงานของเขาน่ารักทุกคนนะครับ ทอม มาที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ ด้วยความที่เราติดใจบรรยากาศนะครับ แล้วก็รสชาติอาหารในส่วนของอาหารก็ไม่แพงด้วยนะครับ เรามีเวลา ว่างแล้วก็พาคุณแม่มานั่งพักผ่อนทานข้าวกันนะครับ ได้ทั้งบรรยากาศและก็ได้ทานอาหารได้พักผ่อนนะครับ วันนี้ที่เรามาอากาศค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าเย็นนิดนึงแหละครับ ออกหนาวเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วนะครับ สระบุรีก็หนาวครับ มีช่วงที่ทอมมาวันนี้ก็คือมีฝนด้วยเล็กน้อยนะครับ อันนี้ต้นมะเดื่อครับ ดูลูกดกมากเลยนะครับ ต้นมะเดื่อ ลูกมันกินได้นะทุกคน ถ้าทางอีสานเขากินกันนะเขากินเป็นเมี่ยงนะ อันนี้แล้วเราก็เดินเข้ามาถึงซุ้มของเราเราก็จะมีมาเจอในส่วนของเจ้าของซุ้มครับทุกคนนี่ครับดูตัวใหญ่มากเลยเจ้าเหมียวเนาะ พอเราก็ จัดแจงจองซุ้มกันได้แล้ว เลือกที่นั่งกันได้แล้วนะ เราก็ เตรียมตัวสั่งอาหารกันเลยนะครับ รอบๆที่นั่งของเราก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟนะครับ มีบ่อปลาคาร์ฟให้เราได้ให้อาหารเขานะครับ ที่นี่เขาจะมีอาหาร ให้เราซื้อสำหรับเลี้ยงน้องนะครับนี่ครับ สวยมากเลยปลาคาร์ฟที่นี่นะครับ มีแต่ตัวสวยๆนะครับ นี่ครับ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้แนะนำเลยครับ แนะนำมาได้เลยไม่ไกลจากตัวเมืองสระบุรีนะครับ หลังจากนี้ก็คือพนักงานเอาเมนูมาให้เราเลือกแล้ว คุณนิดก็จัดแจงในส่วนของการเลือกเมนูกันก่อนนะครับ เราสั่งอาหารกันก่อนเลยครับนี่ครับ ราคาอาหารของเขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ดูไปก่อนครับ เลือกอาหารกันไปก่อนนะครับ เมนูเยอะนะครับที่นี่นะครับ เมนูอาหารเยอะพอสมควรนะครับ เมนูเครื่องดื่มก็เยอะเหมือนกันนะครับ ระหว่างที่คุณนิด เลือกเมนูกันอยู่นะครับ เราก็ มาลุ้นกันว่าวันนี้คุณนิดจะสั่งอะไรมาให้เรากินนะครับ แล้วแต่เจ้ามือเลยครับ วันนี้นะครับเจ้ามือมาเลี้ยงครับ มาวันนี้นะครับ คุณยายก็เพิ่งจะกลับมาจากสัตหีบได้ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไปอยู่เป็นเพื่อนคุณยายที่สัตหีบนะครับ ก็คุณยายเสียแล้วเราก็เลยได้รับยายกลับมานะครับ อากาศ เย็นล
นี่ซึ่ง
มมีลมผิวๆหน่อยแล้วก็เข้ากับบรรยากาศที่นี่นะ วิวเขาก็โอเคนะครับ มาพักผ่อนชิลๆนั่งสบายๆ เป็นคาเฟ่แนะนำอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับ มีอาหารและเครื่องดื่มให้บรรยากาศถือว่าโอเคเลยครับ พนักงานก็บริการดีเยี่ยมนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้ามาก็ให้เผื่อเวลามาด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเยอะอาจจะช้านิดนึงวันไหนลูกค้าเยอะนะครับ
นั่งดูดินั่งลงนั่งบน
อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของยายกับคุณวิทย์เป็นคนเลือกอาหารไป เราก็ รอ
มีปลาทับทิมนึ่งมะนาวปลาทับทิมทอดน้ำปลาปลาทับทิมราดพริกปลาทับทิมทอดกระเทียมปลาทับทิมลุยสวน เอ้ยเราเอาปลาทับทิมลุยสวนดีกว่าเนาะ หรือเราจะเอาปลากระพงเอาไม่เอาปลากระพงกันเนาะปลาทับทิมเนาะ
ปลากระพงกับปลาอันนี้มันราคาต่างกันปะล่ะ
หรือปลากระพง ต่างกันอยู่
ต่างกันเยอะปะล่ะ
กระพงก็แพงกว่า
กระพงก็แพงกว่า ปลากระพงเราก็ขายอยู่ แต่เราก็ไม่ค่อยได้กินหรอก
อืมเราไม่ได้ทำกินไง
อันนี้เมนูอาหารราคานะครับ ทุกคนนี่ครับอันนี้เป็นเมนู ราคานะ ราคาก็ อยู่ในเรท กลางๆ ก็ไม่ได้ถูกมากและก็ไม่แพงมากนะ เราไม่ได้ทานทุกวันไม่เป็นไรหรอก <laughs> นานๆเราทานนะ ครับ วันหยุดก็มาพักผ่อนนิดนึง มารีแลกซ์หน่อย
พาคุณยายออกมารีแลกซ์
พายายมารีแลกซ์เพราะว่ายายอยู่แต่บ้าน เมนูเครื่องดื่มแล้วก็มีไอศครีมด้วยนะครับ ไอศครีมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ
อ่ะกดสั่งอ่ะนะ
โอเคสั่งก็สั่ง
ไหนอ่ะ
อาหารของเรามาแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้เป็น ตำเหล่าแซลมอนครับ ส่วนด้านนี้แกงส้มชะอมนะครับ แล้วก็มีไหลบัวด้วยครับ เนี่ยอีกอาหารเหลืออีกสาม เมนูไหม
อีกสอง
อีกสองเหรอ เราสั่ง4เมนูเนาะ มาแล้ว กะหล่ำผัดน้ำปลา นิดรับหน่อย เอ้ย นี่ <laughs> กะหล่ำผัดน้ำปลา แล้วเรากินเผ็ดแล้วเราก็ต้องกินจืด มา เนี่ย แต่อีกปลา อะไรเป็นปลากระพงหรือปลาทับทิมสรุป
ปลาสับปลาสับ
ปลาทับทิมลุยสวน
ปลา ปลาทับทง <laughs> ปลาทับทง
<laughs> ยังไม่ได้กินอะไรเลยเมาแล้วอ่ะ
ปลาทับทง
<laughs> เมาแล้วอ่ะ
ปลากระพง
<laughs> เมาเนาะ
ปลาทับทง
เออ
เมาน้ำลาย
เมาน้ำลายเมาน้ำเปล่า
ก็ยังไม่ทันได้บอกมากอ่ะ
เออ
ก็ยังไม่ได้พูดมากเลยนะวันนี้เมาน้ำลายละ
<laughs>
ปลาทับทง
เออกาแฟก็ยังไม่ได้กินไง
เป็นมาได้ย้ายอ่ะ
อืม อ้าวคุณนิด
อะไรฮะ
กินข้าวเปล่า <laughs> มาชิมดูสิ ชิมดูสิเราม่อน น้ำปลาร้า signature เลยที่เรามาเราต้องได้กิน
เออเราสร้างทุกรอบไปนะ
เป็น signature ของเราอ่ะ มันเป็นเมนูโปรดที่เราชอบกินนะ มาครับ ปึ๊บ แจ๋ว <laughs> อร่อย
จ้ะจ้ะ
เช้าๆแบบนี้ต้อง ร่างกายขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะ กินแล้วเดี๋ยวเราจะสดชื่น
ได้
อ่ะชิมอันนี้ก่อนนิด กะหล่ำผัดน้ำปลา เมนูง่ายๆ แต่น่ากินมาก ข้าวสวยร้อนๆเนาะ
อืม กระเบกเผ็ดได้
เออเบรกเผ็ดได้นั่นแหละมันเอามาเบรกเผ็ดไง แกงส้มล่ะคุณเอา
นี่กุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้งไซส์ใหญ่อ๋อมา มาเพิ่มอีกหนึ่งเมนูแล้วครับ โอ้น่ากินมากเลย โอ้ว้าว ทานให้หมดนะครับ <laughs> ทานให้หมดนะครับฮะ
อ่ะ เอาช้อนสั้นให้หน่อย ช้อนสั้น อ่ะมา จะกินให้เบิ้ง
มา น่ากินให้เบิ้งแน่ คาเฟ่ที่ใกล้สระบุรีที่สุด แซ่บบ่
อร่อยอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
ชั่ว
<laughs> ไม่มีดิโน่ดิจู้อยู่หัวโต๊ะ <laughs> ดูครับ ไม่ไหวแล้วทุกคน ขอไปนั่งกินกันนะครับ โอเคครับ น้ำลายเริ่มไหลแล้วครับทุกคน แต่คุณนิดยังไม่ได้ชิมเมนูนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยอ่ะ
เออ
เอาหน่อย เอาสักคำหน่อย
แต่กล้อง หิวละ
จากกล้องก็หิว แต่ว่า <laughs> อ่ะ ชิมก่อน คุณนิดชิมก่อนนะ เอาชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน มันเป็นปลา ทับทิม
ปลากระพง
เอาปลากระพงเหรอ อันนี้ก็เมา อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเอาเครื่องก่อน
มะม่วงเหรอ
มะม่วง
นะครับ เอาเครื่องเคียงใส่มัน อยู่ใกล้ๆนะครับดูกัน คำโตๆ อ๋อมา ครับ เรามาที่นี่ครั้งที่3แล้วเนาะใช่ไหม ครั้งที่3แล้วครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยทุกครั้งที่เรามานะครับ มา ได้เวลาแล้วขออนุญาตตากล้องกินกันนะครับทุกคน
กินเลย
หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับ เมนูอาหารวันนี้นะครับ อิ่มแบบจุกๆกันเลยครับสำหรับเรา3คนกับ4เมนูนะครับ อาหารวันนี้ เราทานหมดทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้คุณยายทานข้าวได้เยอะขึ้นนะครับ ทานข้าวได้เยอะกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ลูกๆก็ดีใจครับ เห็นคุณยายกินข้าวได้เนาะ เนี่ย เพราะว่ายายอยู่แต่บ้าน บางทีอยู่บ้านคนเดียว แกก็จะเหงาแหละครับ วันไหนเราหยุดแล้วก็ถือโอกาสว่าพาคุณยายออกมาเปิดหูเปิดตานะครับ เมื่อก่อนคุณยายไม่เป็นแบบนี้นะ ไม่ยอมออกบ้านกับพวกเราเลย ชวนไปไหนก็ไม่ยอมไปนะครับ เนี่ยหลังๆมาเนี่ย เริ่มออกมากับพวกเราบ้างแล้วนะ เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าออกไปเถอะยาย ออกไปเปิดหูเปิดตา ยายจะได้ไม่เหงา กลัว คือลูกหลานน่ะ จริงๆคือเรากลัวคุณยายเป็นโรคซึมเศร้า เพราะแกอยู่คนเดียว อยู่กับแมว อยู่กับหมาอย่างเงี้ยฮะ เนาะ พอเห็นแกออกมาแบบนี้ แกชอบ พวกเราลูกๆเราก็ดีใจครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทอมกับคุณนิดและก็คุณยายด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มะเฟืองคาเฟ่ครับ อยู่ที่สระบุรีนะครับ ปักหมุดมาได้เลย ที่นี่มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ในส่วนนี้ไม่ได้ค่า โฆษณาหรือสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าเรามาแล้วเราถูกใจ ก็แนะนำต่อครับ นี่นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม